ทะยาน Daily Podcast ให้ทุกวันทะยานไปพร้อมเรื่องราวดีๆกับผม โธมัส พิชเยนทร์ หงษ์ภักดี
มาต่อกันจาก อี พี ที่แล้วนะครับที่ผมทิ้งท้ายเอาไว้
อันนี้เป็นงานวิจัยของศาสตราจารย์จากมหาวิทยาลัย ยู ซี แอล เอ นะครับ พบว่ายีนส์ที่เป็นตัวรับฮอร์โมนออกซิโทซินเนี่ย มีความเชื่อมโยงโดยตรงกับการมองโลกในแง่ดี แล้วก็การเห็นคุณค่าในตนเอง ของคนคนหนึ่งนะครับ รวมทั้งช่วยให้คนคนนั้นเนี่ยสามารถรับมือกับความเครียดแล้วก็อาการซึมเศร้าได้ดี สารออกซิโทซินเนี่ยยังช่วยให้เราเห็นอกเห็นใจผู้อื่น แล้วก็เข้าสังคมมีปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่นได้ดีขึ้นด้วย การกอด ก็เลยช่วยรักษาแล้วก็ป้องกันผู้ป่วยอาการซึมเศร้านะฮะ ถ้าใครป่วยแล้วก็กอดบ่อยๆ ก็อาจจะทำให้อาการดีขึ้นได้ด้วย นี่คือจากผลวิจัยนะครับ เด็กๆเองที่ได้รับการกอดบ่อยๆ ก็จะโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่ที่มีความสามารถในการปรับตัว แล้วก็รับมือกับปัญหาต่างๆ ได้ดีกว่าเด็กๆที่ไม่ค่อยได้รับการสัมผัสหรือการกอด ซึ่ง อันนี้จากผลวิจัยนะครับ เราจะพบเห็นได้บ่อย เวลาไปเยี่ยมเด็กในสถานรับเลี้ยงเด็ก อันนี้อ่านแล้วผมจะสะเทือนใจนิดนึงนะครับ เด็กที่มีพ่อแม่ผู้ปกครองที่ให้ความอบอุ่น มักจะเป็นเด็กที่มีอารมณ์ดี ส่วนเด็กที่พ่อแม่ ไม่สนใจหรือทอดทิ้ง มักจะร้องไห้งอแงอารมณ์ไม่ดีครับ เด็กที่ขาดทั้งพ่อทั้งแม่จึงมักจะรีบวิ่งมาสวมกอดหรือสัมผัส คนที่เข้าไปเยี่ยม นะครับ เพราะฉะนั้นเห็นภาพ แบบนั้นแล้วก็ ขอให้สะท้อนนะครับ ความเข้าใจว่าการกอดนั้นเป็นสิ่ง พื้นฐานนะครับ ที่สิ่งมีชีวิตต้องการ โดยเฉพาะถ้าเป็นมนุษย์แบบเราที่ เรามีความรู้สึกนะครับ เป็นตัวนำมากกว่าอาจจะมากกว่าสิ่งมีชีวิตในแบบอื่นๆ เรามีความรู้สึก เรามีความคิด นะครับ เพราะฉะนั้น การกอดก็เป็นสิ่งที่เราน่าจะไม่เสียอะไรมากมั้งครับ ถ้าเราป้องกันตัวเองได้ดีนะครับ ถ้ากอดได้ก็อาจจะกอดให้มากขึ้นนะครับ นอกจากเด็กแล้วนะครับ การกอดผู้สูงอายุนะครับ ก็ทำให้คนแก่ผู้สูงอายุมีความสุข แล้วก็ทำให้ความรู้สึกเหงาเนี่ยมันผ่อนคลายได้มากขึ้น มีการศึกษาที่พบว่าผู้สูงอายุที่ได้รับการกอดมากกว่า สาม ครั้งต่อวัน จะมีพลังในการดำเนินชีวิตมากขึ้น มีสภาวะซึมเศร้าน้อยลง มีสมาธิในการทำสิ่งต่างๆได้ดีขึ้น และก็หลับสบายมากขึ้นด้วยนะครับ การกอดนะครับ เอ่อแม้แต่เอ่อพระในเอ่อพระพุทธศาสนา แต่ว่าไม่ได้เป็นเอ่อในลัทธิที่อยู่ในประเทศไทยนะครับ เป็นลัทธิที่อยู่ในต่างประเทศนะครับ เอ่อเป็นเรียกว่าเป็นเอ่อเป็น ความเชื่อของแต่ละลัทธิมันก็ไม่เหมือนกันนะครับ ก็ก็บอกว่ามีการทำสมาธิบำบัดด้วยการกอดด้วยให้กับผู้ที่มาปฏิบัติธรรมแล้วก็พบว่าผู้ที่ได้รับการกอดก็จะมีสมาธิจดจ่อกับปัจจุบันมีสติรู้ตัวได้ไวขึ้น แล้วก็มีความรู้สึกมีความสุขมากขึ้นด้วยนะครับแต่อันนี้ก็คงอาจจะเอามาใช้ในบริบทต้องดูบริบทด้วยนะครับในประเทศไทยเราก็นั่งสมาธิแบบกอดกันนี่คงจะ คงจะแปลกประหลาดมากๆและคงเป็นประเด็นทางสังคมนะครับ แล้วก็ ในศาสตร์ตะวันออกเนี่ยก็พบว่าการกอดแบบถ้าเอาลำตัวได้สัมผัสกันเนี่ยก็จะกระตุ้นนะครับความรู้สึกเชื่อมั่นแล้วก็เห็นคุณค่าในตนเองเพิ่มมากขึ้นด้วยอันนี้ก็คงจะเป็นเรื่องของการกอดแบบ คู่รักนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าดูแบบนี้แล้วนะครับถ้าเราใช้การกอดให้เป็นเครื่องมือที่ แง่บวกในการที่จะช่วยพัฒนาความสัมพันธ์ของเรากับคนรอบตัวหรือแม้แต่คนอื่นที่เราอาจจะไม่ได้รู้จักมักคุ้นแต่เราสามารถที่จะ ช่วยทำให้เขาเกิดความรู้สึกที่ดีต่อตนเองนะครับรับรู้ถึงคุณค่าในตัวเองที่มีมากขึ้นไม่ว่าจะเวลาที่เราไปบ้านเด็กกำพร้านะครับหรือว่าไป เยี่ยมคนเฒ่าคนแก่นะครับที่อาจจะไม่ได้อยู่กับลูกกับหลานนะครับสิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่อาจจะไม่มีต้นทุนนะครับบางท่านก็อาจจะบอกว่าการกอดก็จะมีความเสี่ยงเรื่องของเชื้อโรคเรื่องของโรคต่อเรื่องของสุขภาพผมว่าตรงนี้ก็อาจจะต้อง มันก็มีวิธีป้องกันนะครับใส่หน้ากากหรือว่าใช้เจลแอลกอฮอล์ก็ว่ากันไปก็ไม่อยากจะให้ เชื้อโรคหรือว่าโรคติดต่อเนี่ยมันเป็น สิ่งที่จะมา เป็นกำแพงขวางกั้น การเป็นมนุษย์ของเราที่เราใช้การกอดช่วยในการยกระดับจิตวิญญาณนะช่วยยกระดับความรู้สึกที่ดีต่อกันได้อย่างที่ อ่านหนังสือหรือว่าอาจจะดูทีวีหรือวิธีในการ สร้างความบันเทิงอย่างอื่นเนี่ย สู้ไม่ได้ นะครับแล้วคุณล่ะครับ ใช้การกอดแบบไหนทุกวันนี้ลืมกอดไปบ้างหรือเปล่า กอดย้ำนะครับกอดให้ถูกนะครับ ไปกอดคนไม่รู้จัก โดยเฉพาะถ้าเราเป็นผู้ชายนี่ไปกอดมั่วซั่วนี่ไม่ได้นะครับ โอเคแน่นอนผู้หญิงก็เช่นเดียวกันก็ไม่สมควรนะครับต้องใช้ให้ถูกต้องด้วยนะครับแต่ที่แน่ๆเนี่ยกับคนในครอบครัวเราเนี่ยแหละครับ การกอด อาจจะช่วยพัฒนาหรือแก้ปัญหาหลายอย่างคอนฟลิกต์บางอย่างความขัดแย้งบางอย่างที่มันอาจจะเข้าใจผิดกันเนี่ย การกอดอาจจะช่วยทลายกำแพงบางอย่างที่มันมีต่อกัน อย่างที่เราคาดไม่ถึงด้วยก็เป็นไปได้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับแล้วพบกันใน อี พี ต่อไป สวัสดีครับ ทะยาน Daily Podcast ให้ทุกวันทะยานไปพร้อมเรื่องราวดีๆกับผมโธมัส พิชเยนทร์ หงษ์ภักดี